อ๋อคืองามแท้ว่าซั่นเอาก็งามมานำรักษาเนาะบ่ได้มาเฮ็ดหยังเด้นี่ว่าซั่น
ครับผมขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มาหาพี่สิทธิ์นะครับเพราะว่าพี่สิทธิ์ได้โทรหาทางช่องนะครับบอกว่าฝันย้ำแล้วฝันย้ำว่า มีพญานาคมาหานี่แหละครับ เอาเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เราจะมาย้ำความฝันของพี่สิทธิ์นะครับผมพี่สิทธิ์ผัวผีแม่ไม้เราเหมือนเดิมนะครับ ว่ารอบนี้จะตรงกับรอบเก่าที่ให้มาไหม หรือไม่ก็ FC ช่วยกันแปลนะครับผม เป็นความฝันนะครับ FC เป็นความฝันของ พี่สิทธิ์นะครับเอาเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพี่สิทธิ์ คนมีเซนส์นะครับผม
ค่ะ สวัสดีหน้าซิดเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะฝันดีไปเนาะอ้ายสิทธิ์
ก็ได้มาฝัน ว่าพญานาคมาขึ้นต้นไม้ ไปย้ายห้องอยู่น่ะ ก็เลยถามเพิ่นว่ามาแต่ไสปู่ว่าซั่นเอ้าตัวไปไสเฮาก็ไปหันลาวว่าซั่น น้ำคุ้มครองอยู่เด้เดี๋ยวนี้ว่าซั่น เป็นพญานาคทองคำไหม อย่างอุ้ยหุย อ๋อคืองามแท้ว่าซั่นเอาก็งามมานำรักษาเนาะบ่ได้มาเฮ็ดหยังเด้นี่ว่าซั่น
พญานาคทองคำป่ะครับ
สีเหลืองอุ้ยหุยเทิงต้นไม้เพิ่นก็เลยขึ้นไปงานั่นงานี่งานี่บ่มักว่าซั่นมาขึ้นงาใหม่ว่าซั่น
โอ้
ขึ้นมางานี่แล้วเพิ่นมาตีบัดนี้ ตีคือจังงูที่กันนั่นไหมคือจังงูที่ขี้ดินไหม
ครับ
นั่นล่ะเหลียวก็เลยเหลียวขึ้นเบิ่ง เอ้าคือมีเลข711ว่าซั่น คือมีเลข711จักแล้วก็ตีเอาตัวว่าซั่นว่า
โอ้
ตัวสิว่าจังได๋ซั่นน่ะเฮาตีแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่แหม บัดนี้ มาหาแล้ว ไปเฮ็ดแหน่เด้อล่ะว่าซั่น อันที่เว้ากันไว้นะว่าเนี่ยอันพ่อกับแม่มันลืมเด้นี่ว่าซั่น
บ่
อ๋อเฮ็ดอันอ้ายสิทธิ์บนไว้บ่ค่ะ
อันที่ว่าไปบนไว้บ้านนั้น โอปอไหม
โอ้
บนว่าจังไดเนาะค่ะ
บนว่าสิเอาอันผลไม้เก้าอย่างไปขึ้นให้เพิ่นอันเลขเขาน่ะ
อืม แสดงว่าเพื่อนมาทวงสัญญาแล้ว
บัดเขาอีหลี
เออ
ก็เลยว่าสิไปวันล่ะ เลยแหน ก็เลย โอปอก็เลยว่าติดธุระก็เลยบ่ได้ไป
ครับ อืม
นี่ก็เลยว่าว่างๆหา มื้อใดโอปอว่างจั่งสิเข้าไปว่าซั่น
โอ
ค่ะเมื่อ้เฮาไปแก้บนเฮาจังย้ำกันใหม่เนาะค่ะเนาะ
ก็คือสรุปว่าพี่สิทธิ์ย้ายออกจากตลาดนี้แล้วไปอยู่บ้านของ
ไปอยู่ในเมือง
กับน้องเมย์ใช่ไหมครับที่ว่า ใครมานอนก็ไม่ได้หลังนั้นใช่ไหมครับ
โอ้
ห้องนั้นผู้ใดนอนก็บ่ได้ผู้ใดนอนก็ได้แล่นหนีเบิดว่าซั่น
อ๋อ ทีนี้พี่สิทธิ์ได้ไปนอนแล้ว
ก็เลยว่ามากูร้อนลองมองดูมันสิเก่งส่ำใดว่าซั่น แต่ว่าเมื่อคืนได้ยินอยู่
อ่า
เสียงแล่นตึมๆๆๆอยู่ข้างนอกอยู่แต่ออกมาส่องเบิ่งเสียงผู้ใดมาแล่นอยู่นี่ว่าซั่น
อ่า
ออกมาส่องเบิ่งก็บ่มีอิหยัง
ก็เลยฝันเห็นพญานาค ครับอันนี้ก็คือเท้าความนะครับเนาะฝันเห็นพญานาค ขึ้นบนต้นไม้
ขึ้นเทิงต้นไม้ไหมต้นบักม่วงหน้าบ้านเพิ่น
ครับ
มันมีงาออกสองอัน
ครับ
บ้านเลขที่หยังค่ะ
บ้านเลขที่หยังจำบ่ได้ หัวก็เข้าไปอยู่ได้2-3มื้อ
อืม โอ้ก็เลยฝัน
เออ
ครับฝันว่าเพื่อนมาบอกว่า711ใช่ไหมครับ
เออ
แล้ว74นี่คือมาจากไหนครับพี่สิทธิ์ครับ
ลอง ตีไปเบิ่งตีบ่เป็น
ตีไม่เป็นก็ลองอ๋อก็เลยตีเป็น74ด้วย
<laughs>
โอ้อันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับผม
อัน ใกล้แล้วเด้อว่าซั่น ใกล้แล้วเด้อว่าซั่น
ใกล้แบบใดค่ะ
คิดอีหยังไว้น่ะ ใกล้สิได้เวลาแล้วเด้อใกล้สิได้เขาใกล้สิมาหาแล้วว่าซั่น
คิดหยังค่ะ
<laughs> ก็เลยว่าเอ้าแม่นอีหยังน้อบัดนี้วะ
อ่า
ใกล้แล้วรู้จักอยู่ว่าตัวคิดหยังหั่นน่ะว่าซั่น
อื
อ้ายสิทธิ์คิดหยังไว้ในใจค่ะ
ม
<laughs>
อ๋อ
ความลับความลับ แล้วทีนี้เรื่อง เมียผีครับเดี๋ยวนี้ยังจะไปหาอยู่ไหมครับพี่สิทธิ์ครับ
มีเวลาก็ไปเรื่อยๆอยู่
ไปเรื่อยๆอยู่อ๋อพี่สิทธิ์แอบไปอยู่อะครับเนี่ย โอ้ไปแบบทางช่องไม่รู้นะครับผม อืม ทีนี้โค้งสุดท้ายนี่ก็คือว่าพี่สิทธิ์จะไปไหมครับ ใกล้ๆวันโชคลาภอย่างเงี้ย
ว่าสิไปจุดธูปคือเก่ามื้อนี้ไป
ป่ะ
ใกล้ๆมื้อมากเลยไปจุดธูปคือเก่า
โอ
จุด้ธูปอยู่บ้านนาคีบ่ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ อันเมื่อใดไปก็สิได้เอาแนวทางฝาก FC เนาะเพิ่นไปโชคไปหมานอยู่บ้านนาคีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นไปขอปู่ขอย่าได้เนาะค่ะ
อืม
แต่ว่าหั้งบ่ซื้อดอก <laughs>
แต่ว่าอยาก
เอาทำไมพี่สิทธิ์ไม่ซื้อ
บ่มีเงินบ่ได้เฮ็ดงาน
โอ้
โอ้ไม่ได้เฮ็ดงานนะครับเนาะ
อ้ายสิทธิ์บ่มีเงินซื้อเด้อ
อืม
FC งวดนี้ FC ท่านใดมาความฝันอ้ายสิทธิ์ก็เอาไปซื้อเลยเด้อค่ะเพราะอ้ายสิทธิ์บ่ซื้องวดนี้เพิ่นตกงานเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ ช่วงนี้โควิดหลายเนาะอ้ายเนาะมันก็เลยงานหายาก
บ่ได้เฮ็ดงานเขาเจ้าก็เลยว่า มึงมักไปทางนั้นมึงไปเฮ็ดเอาโลดว่าซั่นบ่ต้องเฮ็ดงานดอกพะนะ เจ้าบ่ได้ไปเฮ็ด
อืม
อ๋อ
<laughs> ก็เลยว่าเอาเซาก็เซาตั่วว่าซั่น
ครับ ก็คือสรุปก็คือ711กับ74แล้วก็ให้
ค่ะ
FC ช่วยกันแปลช่วยพี่สิทธิ์แปลนะครับเนาะ
เออ
คือพญานาคขึ้นบนต้นไม้แล้วก็ ยังไงต่อครับทีนี้
ก็เลยมาถามเพิ่น ว่าเอาปู่มาหยังเอาก็มานำลูกนำหลานนี่ล่ะว่าซั่นเฮานำรักษาตัวตลอดตัวว่าซั่น
อืม ครับ
ถ้าบ่มีเฮานี่ พลาดมาหลายเที่ยตัวคิดว่าตัวสิรอดอยู่บ่ว่าซั่น
อ๋อ
คือ หน้าซีดนี่วิตตายมาหลายเทื่อแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ เนาะตั้ง รถต่ำก็3เที่ยเนาะก็ยังบ่เป็นหยังเนาะ
ครับผม
ก็เลยงงอยู่ก็เลยว่าเอ้า แสดงว่าเพิ่นนำอยู่ตัวนี่
อืมส่วนตัวเลข711นี่เพิ่นเขียนให้บนต้นไม้เลยใช่ไหมครับพี่สิทธิ์
เพิ่นตีไหมเพิ่นตีเอาหางตีไหม
เอาหางตี
เอาหางตีบัดนี้หั่นเลยเหลียวขึ้นเบิ่งเอ้าปู่คือมีเลข เอาคันอยากได้ก็ซื้อเอาตีเอาตัวว่าซั่น
711
เออ แดงจึ้งครึ่งอยู่
อืมเอาอันนี้ก็คือความฝันของพี่สิทธิ์นะครับผม
ค่ะขอบคุณอ้ายสิทธิ์สำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เฮาจังคอยมาติดตามตอนเพิ่นจะแก้บนอีกรอบนึงเนาะบนผลไม้เนาะค่ะก็สามารถโทรมาหาอ้ายสิทธิ์ได้เนาะค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์นะครับผม ที่ได้โทรหาทางแอดมินนะครับว่าได้ฝันดีแล้วหลังจากที่ย้ายบ้านจากที่ตลาดเมืองทอง ไปที่ในเมืองนะครับผมฝันว่าพญานาคสีทองมาขึ้นต้นไม้แล้วหางตีต้นไม้เห็นตัวเลข711นะครับผมส่วน74นี่ก็คือพี่สิทธิ์ตีเองนะครับ74หรืออาจจะเป็น75ก็ได้นะผู้ชายนะอันนี้ก็คือทางแอดมินก็ลองตีดูนะครับคร่าวๆนะก็ให้ FC ช่วยกันแปลนะครับผมส่วน249นี่คืออะไรก็คือบ้านเลขที่ที่ย้ายไปนะครับก็คือได้โทรถามทางลูกสาวพี่สิทธิ์นะครับบ้านเลขที่249นะครับส่วนเบอร์โทรพี่สิทธิ์ก็คือ082-152-7427นะครับผมสามารถโทรปรึกษาพี่สิทธิ์ได้ตลอดนะครับแนวทางนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ